สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะคะ พวกเราเป็นนักเรียนพยาบาลชั้นปีที่สี่นะคะ รุ่นที่ ห้าสิบห้า ค่ะ จากวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกนะคะ วันนี้พวกเราเนี่ยก็จะมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น แล้วก็การป้องกันการเกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการให้ความรู้ในวันนี้เนี่ยก็เพื่อให้น้องๆทุกคนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจนะคะ แล้วก็สามารถป้องกัน การตั้งครรภ์ในวัยรุ่น แล้วก็ป้องกันการเกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็ได้ทราบถึงการปฏิบัติตัวเพื่อป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะคะ แล้วก็เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้ตระหนัก แล้วก็เห็นถึงความสำคัญนะคะ ของการป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร แล้วก็การป้องกันการเกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พวกเราก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันนักเรียนพยาบาลพิชยาภักดิ์มโนรัตน์ชั้นปีที่สี่ค่ะ
ดิฉันนักเรียนพยาบาลกนิกา พันรักษา ชั้นปีที่สี่ค่ะ
และดิฉันนักเรียนพยาบาลญาณิสาธนเกียรติเดชาชั้นปีที่สี่ค่ะ ค่ะ พวกเราทั้งสามคนนะคะ ก็จะรับหน้าที่ในการให้ความรู้ในวันนี้นะคะ ซึ่งน้องๆทุกๆคนหรือว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะทราบแล้วนะคะว่าวิธีการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเนี่ยหรือว่าวิธีการป้องกันการเกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยทำได้อย่างไรบ้างนะคะ ก็วันนี้เนี่ยพวกเราก็จะมาเน้นย้ำให้อีกทีหนึ่งนะคะว่าจะมีวิธียังไงที่เราจะป้องกันได้บ้างนะคะ ค่ะ ซึ่งวัยรุ่นเนี่ยก็จะเป็นช่วงวัยนะคะที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตในหลายๆด้านนะคะ ทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์แล้วก็สังคมนะคะ มีความอยากรู้อยากลองนะคะ มีพัฒนาการทางเพศเนี่ยทำให้เกิดความต้องการทางเพศนะคะ ซึ่งจะนำไปสู่ การมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นได้นะคะ ก่อให้เกิดผลกระทบทั้งต่อตัววัยรุ่นเอง ครอบครัวชุมชนแล้วก็สังคมได้นะคะ ซึ่งการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศศึกษาเนี่ยก็จะช่วยให้ ทุกๆคนเนี่ยมีความรู้มีทักษะมีทัศนคติแล้วก็ค่านิยมที่จะนำไปสู่ การที่เราจะ เลือกที่จะกระทำในเรื่องเกี่ยวกับการสร้างความสัมพันธ์หรือว่าการมีเพศศึกษาเนี่ยที่ถูกต้องแล้วก็เหมือนเป็นการป้องกันนะคะ หรือว่าแก้ปัญหาเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นได้ค่ะ ค่ะเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าทั้งเก้าคำแนะนำเนี่ยมีคำแนะนำอะไรบ้างนะคะหนึ่งเนี่ยก็คืออย่าให้เพื่อนในรุ่นเดียวกันเนี่ยมาสร้างแรงกดดันนะคะ เพราะว่าวัยรุ่นส่วนมากเนี่ยก็คือจะรู้สึกว่าตัวเองมีปมด้อยถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยมีแฟนกันหมดแล้ว แต่ว่าตัวเองเนี่ยยังไม่มีนะคะ หรือว่าเพื่อนบางคนเนี่ยอาจจะเริ่มมีอะไรกับแฟนไปแล้ว และที่สำคัญเนี่ยเพื่อนๆพวกเนี้ยก็ชอบมาพูดคุยเรื่องพวกนี้ให้เราฟังนะคะ เราอย่าเอาเรื่องพวกนี้มาสร้างเป็นแรงกดดันให้เรานะคะสองก็คือรู้จักปฏิเสธนะคะ อะไรที่เรารู้สึกว่า ไม่ชอบหรือไม่เหมาะสมเนี่ยเราก็ควรจะไปปฏิเสธนะคะ รวมทั้งการมีปฏิสัมพันธ์กันทางร่างกายกับแฟนเราเนี่ยถ้าเราเนี่ยรู้จักปฏิเสธนะคะ เรื่องการท้องก่อนวัยอันควรเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะสามเนี่ยก็คือเข้าใจนะคะ เราต้องเข้าใจว่าเมื่อเราอยู่ในช่วงวัยรุ่นเนี่ยซึ่งเป็นวัยเจริญพันธุ์เนี่ยการไม่ป้องกันก็คือผลของมันก็คือการตั้งครรภ์นะคะ ดังนั้นเราจะต้องอ่าคิดเสมอว่าหากไม่ป้องกันก็คือเท่ากับท้องค่ะ ต่อไปก็คือสี่ก็คือรู้ผลข้างเคียง เราจะรู้ผลข้างเคียงเกี่ยวกับอะไร ก็คือรู้ผลข้างเคียงเกี่ยวกับยาคุมกำเนิดนะคะ ซึ่งยาคุมกำเนิดเนี่ยจะให้ผลกับแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะใช้ได้ผลดี บางคนเนี่ยอาจจะใช้แล้วก็มีผลข้างเคียงได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้ถึงผลข้างเคียงของยาคุมกำเนิดที่เรารับประทานด้วยนะคะ ห้าก็คืออย่าปล่อยให้มีความเสี่ยงนะคะ หากว่าเราเนี่ยพลาดไปแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีแผนสำรองเกี่ยวกับ สิ่งสิ่งนั้น นั่นก็คือการใช้ยาคุมกำเนิดหลังมีเพศสัมพันธ์นะคะ ดังนั้นเนี่ยหากว่าเราพลาดเราก็จะต้องมีแผนสำรองเสมอ ค่ะ ทางที่ดีเนี่ยเราก็ควรอย่าปล่อยให้มีความเสี่ยงนะคะ เราจะต้องป้องกันตั้งแต่ขั้นแรกเลยนะคะ หกก็คือการป้องกันทุกครั้งนะคะ เราเนี่ยก็ควรจะหาวิธีการป้องกันนะคะ อาจจะเป็นด้วยวิธีการทานยาคุมกำเนิด หรือว่าการใส่ถุงยางอนามัยนะคะ ซึ่งทางที่ดีเนี่ยเราก็ควรจะป้องกันเนี่ยทั้งสองทางเลย นั่นก็คือการใส่ ถุงยางอนามัยแล้วก็ทานยาคุมกำเนิดด้วยนะคะ เจ็ดก็คือใช้ถุงยาง เราก็ต้องรู้วิธีการใช้ถุงยางที่ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมนะคะ ไม่ใช่เพียงแต่ฝ่ายชายที่ต้องรู้นะคะ ฝ่ายหญิงก็ควรที่จะต้องรู้เช่นกัน เพื่อเป็นการย้ำเตือน ช่วยๆกันนะคะ แปดก็คือความรู้อาจจะต้องมีความรู้เรื่องอะไร ก็คือเราควรจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของชนิดยาคุมกำเนิดว่าแบบไหนเนี่ยที่ได้ผลดีแบบไหนที่ไม่ค่อยได้ผล เพราะว่าพวกข้อมูลข่าวสารพวกนี้ก็อาจจะมี สิ่งที่เป็นข้อมูลเท็จอยู่บ้างนะคะ ค่ะดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรามีความรู้เนี่ยเราก็จะไม่เกิดความสับสนนะคะ ต่อไป เก้า ก็คือแก้ไขนะคะ หากว่าเรารู้แล้วว่าเราเนี่ยพลาดที่ตั้งครรภ์ไปแล้วเนี่ยหรือว่าท้องขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงต่อไปนะคะ หรือว่าวิธี แก้ไขหรือว่าหาทางออกที่ถูกต้องเนี่ยควรจะทำอย่างไรเนี่ยเราก็จะต้องรู้แล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องถูกวิธีนั่นเองค่ะ นี่ก็คือ เก้า คำแนะนำนะคะ หากไม่อยากท้องก่อนวัยอันควรนั่นเองค่ะ อ่ะต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงผลที่เกิดขึ้นจากการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะคะ ว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะส่งผลกระทบอะไรบ้างนะคะหนึ่งเนี่ยก็คือเสียการเรียนสองเนี่ยอาจจะเกิดการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ได้หากว่าเราไม่ป้องกันนั่นเองนะคะสามก็อาจจะสร้างความทุกข์ใจให้กับพ่อแม่ครอบครัวของเราได้แล้วก็ สี่นะคะก็คือเกิดความขัดแย้งภายในครอบครัวนั่นเองค่ะเนื่องจากว่าแต่ละครอบครัวเนี่ยความเข้าใจ ในเรื่องของการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเนี่ยก็อาจจะไม่เท่ากันถ้าหากว่าครอบครัวคนไหนเนี่ยมีความเข้าใจก็อาจจะรับได้ในเรื่องนี้แต่หากว่าครอบครัวของ คนไหนเนี่ยที่แบบว่าไม่มีความเข้าใจในเรื่องนี้ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งได้นะคะ แล้วก็ห้าเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาการหย่าร้างเนี่ยได้สูงมากนะคะ เนื่องจากว่าการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรเนี่ยเกิดจากทั้งคู่เนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมอาจจะอยู่ในวัยเรียนดังนั้นเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาการหย่าร้างได้นะคะ ไปเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงการป้องกันการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมนะคะหนึ่งเนี่ยเราก็ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งถ้ามีเพศสัมพันธ์สองเราก็ต้องรู้จักการคุมกำเนิดเพื่อป้องกันการตั้งครรภ์สามเนี่ยหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงของตนเองสี่รู้จักปฏิเสธพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วก็ห้าเนี่ยงดเซ็กหรือว่าสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองนั่นเองค่ะต่อไปเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องความเชื่อเรื่องเซ็กที่คนเนี่ยมักจะเข้าใจผิดนะคะข้อแรกเนี่ยคือการหลั่งภายนอกจะไม่ท้องซึ่งไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะคะเนื่องจากว่ายัง มีอสุจิปนอยู่ดังนั้นเนี่ยก็สามารถมีโอกาสที่จะอาจตั้งครรภ์ได้นะคะสองการใส่ถุงยางสองชั้นป้องกันได้ชัวร์ซึ่งการใส่ถุงยางสองชั้นเนี่ยจะยิ่งเกิดการ เกิดการเสียดสีทำให้ถุงยางเนี่ย เกิดการขาดได้ง่ายนะคะ สามนะคะก็คือมีเซ็กช่วงมีประจำเดือนเนี่ยไม่ท้องซึ่งการมีเซ็กช่วงมีประจำเดือนเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายมากนะคะแล้วก็อาจจะทำให้เกิดการติดโรคจากเลือดได้ด้วยนะคะสี่ก็คือการนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดแล้วจะไม่ท้องซึ่งไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะคะเพราะว่าการนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดแล้วก็มีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสเนี่ยท้องได้สูงมากเช่นเดียวกันนะคะต่อไปห้านะคะมีเซ็กครั้งแรกไม่ใส่ถุงยางอนามัยก็จะไม่ท้องอันนี้ก็เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะครั้งไหนๆนะคะถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ใส่ถุงยางอนามัยเนี่ยก็เสี่ยงท้องแล้วก็เสี่ยงติดโรคได้เสมอนะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็คือยาคุมฉุกเฉินเนี่ยสามารถกินบ่อยๆได้นะคะซึ่งยาคุมฉุกเฉินเนี่ยเราก็ไม่แนะนำให้กินบ่อยๆนะคะเนื่องจากว่าอาจจะส่งผลต่อร่างกายหรือว่าส่งผลข้างเคียงต่อเราได้นะคะ ค่ะต่อไปเนี่ย ข้อที่เจ็ดนะคะก็คือเซ็กของวัยรุ่นเนี่ยแค่ยาคุมก็พอแล้วซึ่งอันนี้ก็จะเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเช่นเดียวกันนะคะเนื่องจากว่ายาคุมเนี่ยสามารถป้องกันอาการตั้งครรภ์ได้นะคะแต่ว่า เราเนี่ยก็อาจจะพลาดได้เหมือนกันถ้าหากว่าเราทานผิดหรือว่าทานไม่ครบนะคะประสิทธิภาพของยาคุมเนี่ยก็จะลดลงด้วยนะคะแล้วก็เสี่ยงท้องไม่พอเสี่ยงโรคด้วยนะคะเนื่องจากว่ายาคุมกำเนิดเนี่ยไม่สามารถป้องกันการติดโรคได้นะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการป้องกันตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะคะ แล้วก็เป็นผลข้างเคียงของการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะคะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของอ่าวิธีการคุมกำเนิดว่ามีวิธีการคุมกำเนิดแบบไหนบ้าง แล้วก็วิธีการป้องกันการติดโรคต่อทางเพศสัมพันธ์ทำได้อย่างไรบ้างนะคะ นี่ก็ติดตามต่อไปค่ะ
ค่ะสำหรับ part นี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องวิธีการคุมกำเนิดนะคะแล้วก็การการคุมกำเนิดเนี่ยจะเป็นวิธีการป้องกันนะคะการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยจะไปป้องกันการปฏิสนธิหรือว่าการฝังตัวของตัวอ่อนที่ผสมแล้วนะคะซึ่งวิธีการคุมกำเนิดสำหรับวัยรุ่นเนี่ยก็มีหลากหลายวิธีด้วยกันแล้วก็ที่ยกตัวอย่างมานะคะก็จะมี มีวิธีการ ใช้ถุงยางอนามัยนะคะการใช้ยาฝังคุมกำเนิดนะคะการนับวันปลอดภัยแล้วก็การใช้ยาคุมกำเนิดชนิดรับประทานนะคะซึ่งแต่ละแต่ละอย่างแต่ละวิธีเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะคะก็เดี๋ยวมาเริ่มที่ชนิดอย่างแรกนะคะก็คือเป็นยาคุมกำเนิดชนิดรับประทานนะคะจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองชนิดด้วยกันค่ะก็คือจะมีชนิดที่รับประทานยี่สิบเอ็ดเม็ดนะคะก็คือจะเริ่มรับประทานเม็ดแรกนะคะในวันที่หนึ่งถึงห้าของการมีรอบเดือนในเดือนนั้นค่ะแล้วก็จะรับประทานต่อจนหมดแผงนะคะหยุดยาเจ็ดวันก็ที่เป็นเม็ดแป้งค่ะแล้วก็ในวันที่แปดก็จะเริ่มแผงใหม่นะคะแล้วก็อีกชนิดนึงนะคะก็จะเป็นชนิดคุมกำเนิดยี่สิบแปดเม็ดนะคะเริ่มรับประทานเช่นเดียวกับยาคุมกำเนิดชนิดยี่สิบเอ็ดเม็ดค่ะให้รับประทานเรียงกันไปนะคะตามลูกศรจนหมดแผงแล้วก็เริ่มแผงใหม่ได้เลยค่ะส่วนผลข้างเคียงของยาคุมกำเนิดชนิดรับประทานนะคะก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะเจ็บคัดเต้านมนะคะท้องอืดมีปวดศีรษะตัวบวมน้ำแล้วก็มีประจำเดือนออกมากระปิดกระปอยบ้างค่ะแล้วก็เดี๋ยวขอเสริม อีกชนิดนึงนะคะเป็นยาคุมกำเนิดฉุกเฉินค่ะจะมีทั้งหมดสองเม็ดนะคะอันนี้ก็ควรรับประทานห่างกันนะคะสิบสองชั่วโมงแล้วก็เม็ดแรกเนี่ยควรทานทันทีนะคะหรือเร็วที่สุดหลังจากมีเพศสัมพันธ์ค่ะแต่ว่าไม่ควรเกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะคะ ไม่ควรรับประทานมากกว่าสองแผงหรือว่าสี่เม็ดนะคะภายในเดือนเดียวเพราะว่าผลข้างเคียงก็จะรุนแรงกว่าแล้วก็ยาคุมกำเนิดชนิดนี้เนี่ยก็จะเป็นการลดโอกาสการตั้งครรภ์นะคะแต่ว่าไม่ควรใช้ระยะยาวเพราะว่าไม่สามารถป้องกันโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ได้แล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้เป็นวิธีหลักในการคุมกำเนิดนะคะถ้าสมมติว่าเราลืมกินยานะคะจะทำยังไงดีก็ถ้าสมมติว่าเม็ดยานั้นเป็นเม็ดแป้งก็ให้ทิ้งเม็ดที่ลืมนั้นแล้วก็ เริ่มรับประทานเม็ดถัดไปตามเวลาเดิมได้เลยค่ะแต่ว่าถ้าเม็ดที่เราลืมนั้นเป็นเม็ดฮอร์โมนนะคะก็จะมีคำแนะนำอยู่สองอย่างหลักๆนะคะก็สมมติว่าถ้าลืมทานหนึ่งเม็ดแล้วก็นึกขึ้นได้ภายในสี่สิบแปดชั่วโมงเนี่ยก็ให้ทานเม็ดที่ลืมนั้นทันทีนะคะแล้วก็ทานเม็ดถัดไปตามเวลาปกติก็คือหนึ่งวันเราก็จะทานทั้งหมดสองเม็ดนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าลืมทานสองเม็ดหลังสี่สิบแปดชั่วโมงแล้วนะคะเราเราก็ควรจะแบบทานเม็ดล่าสุดนะคะที่เราลืมทันทีที่นึกขึ้นได้แล้วก็เม็ดที่เหลือก็ทิ้งไปแล้วก็ทานเม็ดถัดไปตามเวลาเดิมปกติค่ะร่วมกับคุมกำเนิดด้วยวิธีการอื่นนะคะจะเป็นถุงยางอนามัยนะคะเจ็ดวันค่ะ วิธีถัดไปนะคะก็คือเป็นยาฝังคุมกำเนิดนะคะ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงแล้วก็ออกฤทธิ์นานนะคะ ประมาณ สามถึงห้า ปีนะคะ มีประสิทธิภาพ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เวลาที่เหมาะสมสำหรับการฝังยาคุมกำเนิดนะคะ ก็คือภายใน หนึ่งถึงห้า วันของการมีประจำเดือนในรอบเดือนนั้นนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นวันไหนก็ได้ที่ต้องการต้องมั่นใจว่าเราจะไม่ตั้งครรภ์นะคะ หรือว่าให้ฝังยาทันทีนะคะ ถัดจากวันที่รับประทานยาคุมกำเนิดเม็ดสุดท้ายค่ะ ที่เป็นตัวฮอร์โมนนะคะ ซึ่งยาเนี่ยนะคะก็จะมีรูปแบบก็คือจะเป็นแท่งนะคะ ยาประมาณขนาดเท่าก้านไม้ขีดไฟค่ะ แล้วก็เราจะใช้ฝังตื้นนะคะ ที่บริเวณใต้ท้องแขนนะคะ ในข้างที่ไม่ถนัด ซึ่งผลข้างเคียงนะคะ จากยาฝังคุมกำเนิดก็จะมีเป็นประจำเดือนมาผิดปกติมาน้อยหรือว่าไม่มาเลยนะคะ มีเจ็บบวมคันระคายผิวหรือว่ามีรอยช้ำนะคะ บริเวณที่ฝังยา แล้วก็จะมีอาการอื่นๆที่พบได้ค่อนข้างมากนะคะ ก็จะเป็นพวกปวดศีรษะเจ็บคัดเต้านมอารมณ์แปรปรวนแล้วก็เป็นสิวค่ะยาคุมกำเนิดนะคะ ถ้าวัยรุ่นนะคะที่มีอายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีนะคะ ก็สามารถเข้ารับบริการฝังยาคุมกำเนิดได้ฟรีที่โรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งเลยค่ะ วิธีถัดไปนะคะ ก็คือจะเป็นการใช้ถุงยางอนามัยนะคะ ซึ่งจะมีประโยชน์ทั้งการป้องกันการตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ด้วยค่ะ ส่วนวิธีสุดท้ายนะคะ ที่ยกตัวอย่างมาก็คือการนับระยะปลอดภัยนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีคุมกำเนิดแบบธรรมชาตินะคะ ต้องอาศัยความละเอียดอ่อน เหมาะสำหรับคนที่มีประจำเดือนมาปกติ วิธีนี้นะคะไม่มีประสิทธิภาพมากนะคะ ก็มีโอกาสผิดพลาดค่อนข้างสูงมาก ก็เลยจะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะคะสำหรับ part นี้นะคะ part ของวิธีการคุมกำเนิดก็หมดเท่านี้ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราไปที่เรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยค่ะ หรือว่า safe sex นั่นเองค่ะ เรามีคอนเซปต์นะคะ รักจริงต้องใส่ใจ รักปลอดภัยต้องใส่ถุงค่ะ เราจะมาดูสาเหตุกันนะคะ ว่าทำไมวัยรุ่นถึงท้องนะคะ สาเหตุที่วัยรุ่นท้องนะคะ ก็จะเกิดจากการขาดความรู้ความเข้าใจในการคุมกำเนิด เข้าใจผิดคิดว่าครั้งเดียวไม่ท้อง คิดว่าคู่รักของตนปลอดภัยจึงไม่ป้องกัน แล้วก็ไม่สวมถุงยางอนามัยค่ะโดยวิธีป้องกันการตั้งครรภ์นะคะ ก็จะมีทั้งเรื่องของการใส่ถุงยางอนามัยเพื่อป้องกันการติดเชื้อ แล้วก็ป้องกันการตั้งครรภ์ค่ะ แล้วก็การยาทานยาคุมกำเนิดนะคะ แต่ยาคุมกำเนิดเนี่ยป้องกันการตั้งครรภ์ได้ก็จริง แต่ไม่ป้องกันการติดโรคนะคะ และต้องอาศัยวินัยในการกินยาอย่างเคร่งครัดค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูกันเรื่องของถุงยางอนามัยป้องกันโรคนะคะ การใส่ถุงยางอนามัยเนี่ยสามารถป้องกันโรคได้แก่โรคเริม ซิฟิลิส หิด โลน แผลริมอ่อน หูดหงอนไก่ เชื้อราในช่องคลอด หนองใน และก็เอดส์ค่ะ มีงานวิจัยออกมานะคะว่าขณะที่เราสวมถุงยางอนามัยเนี่ยสามารถป้องกันการตั้งครรภ์ได้ แปดสิบ ห้าถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมาดูเรื่องของวิธีสวมใส่ถุงยางอนามัยที่ถูกต้องค่ะ ก็คืออ่าเลือกขนาดให้เหมาะสมนะคะ ตรวจสอบว่ามีการฉีกขาดของซองหรือไม่นะคะ ขณะฉีดก็ให้ระวังเล็บค่ะ แล้วก็ตรวจวันหมดอายุบนซอง ขณะสวมใส่แล้วก็ถอดเนี่ยก็ให้ทำขณะที่อวัยวะเพศแข็งตัวค่ะ ไม่สวมใส่ถุงยางอนามัยซ้ำ ไม่สวมถุงยางอนามัยซ้อนกันสองชั้นนะคะ บางคนก็จะมีความเชื่อผิดๆว่าการสวมถุงยางอนามัยสองชั้นเนี่ยมันจะป้องกันได้ดีแต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะคะ เพราะมันจะทำให้เกิดการเสียดสีกัน แล้วก็ทำให้ขาดได้ง่ายค่ะ แล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะในการป้องกันการติดโรคและป้องกันการตั้งครรภ์นะคะ ก็คือ safe sex is no sex ค่ะ ก็คือวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดคือการไม่มีเพศสัมพันธ์นั่นเองค่ะ ก็จะสามารถสรุปได้นะคะว่าการแก้ปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น หรือว่าป้องกันการติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยก็เกิดจากสามารถป้องกันได้หลายทางทั้งครอบครัวให้ความรักเอาใจใส่บุตรนะคะ แล้วก็ไม่ควรปล่อยบุตรหลานให้อยู่กับตัวเองมากเกินไป สถาบันการศึกษาก็มีส่วนสำคัญในการให้ความรู้แนะนำการใช้ชีวิตในเรื่องการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยเรียนนะคะ อาจจะเป็นการให้ความรู้นะคะ ไม่ควรปลูกฝังว่าเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องที่น่าเขินอายนะคะ ควรจะพูดคุยกับเด็กทั้งผู้ปกครองแล้วก็คุณครูค่ะ ควรให้ความรู้เปิดใจคุยกันกับวัยรุ่นค่ะ ไม่ควรให้เขาไปศึกษาเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอจบการให้ความรู้ให้คำแนะนำในการสอนเรื่อง Stop Teen Mom นะคะ Just say no แล้วจะ no Teen Mom เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ